แขกเป็นใครเอ่ย
วันนี้เป็นแขกคนพิเศษค่ะพี่ woody
คนพิเศษ
ไว้ก่อน แต่ว่าพี่ woody เป็นคนที่ให้ชีวิตและก็ให้โอกาสกับเขา
ให้ชีวิตและโอกาสเขา
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่ woody จะได้เจอเขา อีกไม่กี่นาที
วันนี้มาแบบมีเซอร์ไพรส์ ชอบ พร้อม เขาจะโผล่มาจากข้างบนหรือว่าโผล่มาจากข้างล่างหรือไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณคุณไหมครับ อาจจะเปลี่ยนไปสักเล็กน้อย
อุ้ยเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะ
อ๋อเปลี่ยนไปเยอะมาก สวัสดีครับ
เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยอะคุณ
กี่ปีพี่ให้ถ่าย
น้องโอ๊ต
สิบสี่ปี
น้องโอ๊ต
ใช่ ให้ดูรูปนี่อ่า
โอ้ย
เปลี่ยนไปเนาะ
คือโตขึ้นแหละเดี๋ยวลองเล่าซิว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างชีวิต
โอ้โหตอนนี้ก็ทำอยู่หลายเรื่องครับ แต่ยังอยู่ในวงการทำคอนเทนต์
เออ
ตั้งแต่ที่ไปเริ่มฝึกงานกับพี่ woody ครับ เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว
ว้าว
ครับ
เราได้คุยกันบ้างไหม
ได้คุยได้คุยแล้วก็พี่ woody ก็ให้โอกาสในการทำงานเต็มที่เลย คือตอนนั้นบอกว่าให้คิดว่าเป็นสมาชิกของ Woody World คนหนึ่งนะเออไม่ใช่เด็กฝึกงานนะ
เออ
แล้วก็โหให้ลงไปทำแบบ
เออ
เต็มที่เลยอ่ะใช่ครับเป็นการให้โอกาสในการเริ่มต้นทำคอนเทนต์เลยครับ
เออเออ เออ เพราะฝึกงานกับพี่พี่จะพูดเสมอว่าคือมาทำงาน
ใช่ใช่
มันไม่ได้ฝึกมันคือลงสนามจริง
ใช่ครับใช่
แล้วหลังจากนั้นคุณไปทำอะไรต่อกับชีวิตอะ
หลังจากนั้นก็คือได้ทำในรายการทีวีอีกหลายรายการเลยครับพี่หลาย
ว้าว
เป็นสิบปีอะครับก็คือทำมาเกือบทุกช่องอะผมว่าผมน่าจะทำมาครบทุกช่องแล้วแล้วก็มีทั้งทำทำฟรีแลนซ์ด้วยแล้วก็เอ่อทำในรายการที่เป็นช่องต่างๆด้วยอย่างเงี้ยครับ
เออ เดี๋ยวก่อนนะคุณทำเกี่ยวกับหนังป่ะ
ใช่ด้วยตอนนี้คือมันเป็น content creator อ่าใช่มาเป็นทำเป็นแฟนเพจอ่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
พอโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะมันก็
พี่ได้ติดตาม
ตามอยู่ใช่ไหมครับ
พี่ติดตาม แต่ว่าพี่ไม่ได้โยงว่าเป็นคนเดียวกับที่เคยฝึกงานกับพี่อ่ะ
แอบเห็นบ้าง นี่แหละวันนี้ก็มาเฉลย <laughs> มาบอกอีกที
คุณนี่เอง
ครับใช่ก็เห็นพี่ woody กดอยู่นะปรากฏการณ์หนังครับ
เออ
ใช่ครับปรากฏการณ์หนังครับ
ว้าว ดีใจจังเลย
ก็วันนี้ก็เลยกลับมาสวัสดีพี่ woody อีกทีหนึ่งในรอบสิบสี่ปี
ตกใจมากเพราะว่าทีมงานบอกว่าวันนี้ขออุบแขกเป็นเซอร์ไพรส์นิดนึงแต่ว่าเป็นคนที่แบบ เราเคยเจอมาก่อนในชีวิต พี่ว่าใครวะ
เป็นลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์มาก่อนอ๋อ
ดีใจดีใจที่ที่ที่ลูกศิษย์พี่ได้เติบโต
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ตัวเองชอบที่ตัวเองรัก
ครับ
ก็ได้ทำเรื่องหนังและทำอะไรอีกตอนนี้
เป็นอาจารย์ด้วย
เออ
ครับเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย
สอนอะไรครับ
สอนนิเทศนี่แหละครับ
ว้าว
เห็นไหมก็คือจากวันนั้นจนวันนี้ก็มีโอกาสได้ไปสอนเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงสิบสี่ปีที่ผ่านมามันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะพี่เพราะว่าโหจากทีวีมาเป็นทีวีดิจิตอลจนมันเป็นออนไลน์อะไรเงี้ยครับแล้วพอดีเราได้อยู่มาถูกยุคเพราะว่าเริ่มต้นจากตอนที่อยู่กับพี่
ครับ ครับ อืม
woody นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็เอาโอกาสตรงเนี้ยเอาประสบการณ์ตรงเนี้ยครับไปสอนน้องๆไปแนะนำน้องๆว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วเราก็ต้องปรับตัวยังไงบ้างเพราะเราก็เราก็ยังอยู่มาได้จนถึงตอนนี้เนาะ
เออ เออ
ครับครับ
แล้วเราก็สามารถให้ต่อได้กับพวกเขาด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม งั้นพี่ถามเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้รู้แล้วว่าคุณทำอะไร ตอนนี้เราทำเพจเนาะแล้วก็สังคมเรามันมีความเห็นต่างเยอะมาก
ครับ ครับ
เห็นปรากฏการณ์อะไรขึ้นกับความเห็นต่างและรับมือกับมันยังไง
คือต้องบอกว่าตอนนี้ครับพอเรามาทำสื่อนะครับสื่อสมัยก่อนเนี่ยพอเราออกทีวีไปก็อาจจะมีพันทิปโดนสมัยยุคนั้นเนาะเกิดมาคุยก็อาจจะมีกระแสในพันทิปบ้างแต่ตอนนี้เร็วเลยขึ้นเทรนด์
อืม ครับ
X ขึ้นเทรนด์ Twitter ใช่ไหมครับหรืออย่างเพจของผมเนี่ยบางทีเราทำปั๊บเนี่ย หนังเรื่องนึงเนาะพี่หมายถึงว่ามันก็จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบซึ่งเราก็อาจจะสื่อสารไปว่าเฮ้ยเราชอบเรื่องนี้หรือเราไม่ชอบเรื่องนี้แต่ว่าคนที่ติดตามเราเป็นแสนคนเนี่ยเขาก็อาจจะเห็นต่างจากเรา
อืม อืม
อ่ะซึ่งแน่นอนมันก็มีทั้งคนที่บอกว่าโหพอเราชอบเรื่องนี้ทั้งที่เขาไม่ชอบเขาก็จะบอกว่าโหอันเนี้ย อวยแน่นอนหรือว่ามีคนจ่ายตังค์มาเพื่อให้เราชมแน่นอนซึ่งบอกได้เลยว่าตั้งแต่ทำงานเนี้ยมาในวงการหนังเพจหนังเนี่ยไม่เคยมีสักค่ายหนังหรือว่าบริษัทไหนเลยนะที่บอกว่าคุณเอาตังค์ไปเพื่อ
อืม อืม
อวยหนังให้เขาหน่อย
อืมไม่มี
เออ ไม่มีเพราะว่าคือถ้าเราทำคอนเทนต์เนี่ยเออมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเขาก็คือให้เราทำเป็นสปอนเซอร์เป็นอะไรไปใช่ไหมครับแต่ไม่เคยมีแบบว่าคุณต้องเขียนให้คุณไปดูหนังผมคุณต้องเขียนหนังต้องเขียนรีวิวหรือว่าแนะนำหนังให้ดีที่สุดไปเลยนะอะไรเงี้ยไม่เคยเจอพอเราได้รับผลกระทบแบบบางทีก็นอยเหมือนกันนะแบบเฮ้ยเราก็เขียนเราก็ชอบแหละแค่ชอบแต่ว่าอาจจะชอบไม่เหมือนกับคนที่อ่านอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม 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 แล้วความรู้สึกเราเป็นยังไง
ตอนแรกๆที่เคยเจอครั้งแรกๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห รุนแรงเหมือนกันนะบางคนบอกว่าถ้าทำแบบนี้ก็ปิดเพจไปเลยดีกว่าใช่หรือแบบไม่ต้องมาเป็นคนทำเพจแล้วเรารู้สึกว่าโอ้มันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยฮะคือก็เครียดแต่ว่าพอเราเจอมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมีคนที่เห็นตรงกับเราว่าโอเคมันก็มีทั้งชอบได้และไม่ชอบได้ก็อาจจะแค่เห็นไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับก็คิดว่ามีแฟนเพจที่เข้าใจมากขึ้นครับ
อืม โอ้ย เออ อืม ตอนโอ๊ตเป็น เอ็ม ซี เนี่ยมีคำไหนที่กระทบจิตใจมากที่สุดไหม
คือตอนที่มีโอกาสได้ไปทำเป็น เอ็ม ซี เนี่ยเพราะว่าเราชอบเรื่องหนังใช่ไหมครับแล้วก็มีโอกาสไปเป็นพิธีกรตามงานเปิดตัวหนังต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่บางทีพอเราเป็นเหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นพิธีกรที่ดังเนาะไม่เหมือนพี่ woody อะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวอ่า
อืม อืม อืม
พอไปปุ๊บเราก็อาจจะได้รับเสียงแว่วๆมาโดยที่แบบทำไมเอาคนนี้มาเป็นพิธีกรแบบไม่ดังหรือว่าดูแบบตื่นเต้นเพราะเราก็ยังยังตื่นเต้นจริงๆแหละอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออเราต้องในส่วนที่เราต้องไปพัฒนาตัวเองเราก็อยากพัฒนาตัวเองเนาะแต่ความรู้สึกแรกที่เราได้ยินเราก็จะรู้สึกว่าเออก็มีนอยมีเสียใจมีเครียด
ว่า อืม เออเออ อืม อืม
ใช่บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ที่ทำไปเนี่ยเออคนที่เขามาให้โอกาสเราหรือว่าจ้างเราเนี่ยเขาจะรู้สึกผิดหวังกับผลงานของเราหรือเปล่า
ครับ
นะก็เครียดเหมือนกันใช่หรือว่าเขารู้สึกว่าคนนี้แก่ไปหรือว่า
เออแต่มันก็
<laughs> ที่แบบว่าเฮ้ยแก่เพราะผมผมบางไงแล้วทำไมเอาคนนี้ผมบางอย่างนี้ก็เลยเอาคนอื่นไหมที่ผมหนากว่านี้ไหมเนี่ยเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วครับเอ่อผมเริ่มบาง
<laughs> อืม
แต่ว่าคือรู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าชีวิตจะต้องเจอปัญหานี้แหละเพราะว่าคุณพ่อ คุณปู่คุณตาเนี่ยมาหมดเลย ทุกคนเป็นคนแบบผมบางในที่สุดกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์ เออ
ใช่ครับ ก็คิดว่าเนี่ยแหละเราเราคงจะเจอมันในสักระยะหนึ่งแต่ว่าไม่นึกว่าจะเจอเร็วเหมือนกัน เพราะตอนนั้นประมาณสามสิบ
เออ
สามสิบนี่คือเจอแล้วผมเริ่มบาง
มันเจอยังไงอ่ะ
ก็คือบางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
เออ
อ่าแล้วก็เริ่มแบบพอเราเรามีงานหนึ่งที่เราทำด้วยคือการเป็น เอ็ม ซี Moderator ก็จะคล้ายๆพี่อีก
ครับ เออเออ
<laughs> ดูเป็นแบบว่าลูกศิษย์ที่แบบตาม master มากเลยนะอ่าก็เริ่มไปเป็น
เออ เออเออเออ
เอ็ม ซี เริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เจอไฟ เจอไฟเนี่ยเจออย่างนี้เลยครับ
อ่า
แล้วก็ไปขึ้นเวทีก็โอ้โหไฟก็สาดเข้ามาอะไรเงี้ยก็ทำให้ผมเริ่มบางยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เออ เออ มันมันก็จะชัดมากเวลาไฟส่อง
ใช่
แล้วมีไข่ดาวปะ
ไข่ดาวเนี่ยเริ่มเป็นประมาณ สอง ปีที่แล้วอ่าสองปีที่แล้วเนี่ย
เออ เริ่มบางลง
ซึ่งไข่ดาวเนี่ยน่ากลัวนะ เพราะว่าเท่าที่ผมแบบลองหาข้อมูลมาเนี่ย คือข้างหน้าเนี่ยยังพอเรามีกินพวกวิตามินเสริมอะไรเงี้ยยังแก้ไม่ยากแต่ถ้าไข่ดาวเนี่ยโอ้ยากเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วว่า
เออ
บางที่บอกว่าปลูก ถ้าจะไปปลูกผมอ่ะปลูกยากด้วยนะ ตรงตรงไข่ดาวตรงกลางเงี้ยครับใช่
อืม เออ
แล้วก็สมมุติว่าเราไปขึ้นเวที
อืม
ก้มสวัสดีครับนั่นแหละ โอ้โห ชัดๆเลย
มันไม่สามารถก้มอย่างนี้ได้เพราะสมัยก่อนพี่จะกราบอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้คืออย่างนี้แล้ว
ใช่ เออ อ่า
บางทีก็จะค้างไว้ด้วย
ลงได้ <laughs> ค้างให้เห็นเลย
กูมีผมแล้วกูมีผมแล้วแต่เข้าใจความรู้สึกเลยนะ พอมันหมดความมั่นใจแล้วยิ่งแบบไม่รู้ว่าคนที่เขาทำผมให้คุณเขาทักมาสมัยก่อน
ครับ ตอนที่ทำผมเนี่ย เขาอาจจะไม่กล้าทักตรงๆ แต่ว่าเขาจะ
อืม
ใช้ผงคาร์บอนน่ะเยอะเขาจะโรยโรยอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออ พริกไทยเออ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกับว่าเพื่อให้ผมมันดำใช่ไหมครับมันเป็นผงสีดำๆเพื่อเวลาเราไปขึ้นเวทีโดนไฟมันก็ยังพอจะจะไม่เห็นอย่างเงี้ยครับก็เขาก็โรยเยอะเขาคงไม่กล้าทักก็หรอกเดี๋ยวเราเสีย
เออ ใช่ใช่ ครับ เออ เออเออเออ
self ไงแต่แบบเราก็รู้สึกว่าทำไมพี่เขาโรยเยอะขึ้นเรื่อยๆหรือตอนที่เราล้างเรารู้สึกว่ามันล้างออกเยอะ
เออ เออ
ขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
เออเออน้ำดำเชียว
ใช่ใช่
เออแล้วใช้ผลิตภัณฑ์อะไรยังไง
ก็ใช้ปกติเลยครับใช้ใช้แชมพูปกติเลย
อ่าแล้วมีกินวิตามินอะไรไหมหลัง
ครับ กินพวก zinc กินอะไรอยู่แล้วแต่มันช่วยผมว่ามันช่วยได้แค่ข้างหน้าไอ้ตรงกลางเนี่ยก็ค่อยๆเป็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเออพอเมื่อปีที่แล้ว
ๆอ่า เออ อ่า
ก็ได้ดูรายการที่พี่ woody ไปออกอ่าคือตอนนั้นต้องบอกว่ารอดูเพราะพี่ woody ก่อน
อ่า
อ่าอยากดูเพราะว่าพี่โอ๊ตก็ไปออกด้วยอ่าใช่ไหมครับตอนนั้นคือยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าพี่จะแบบว่ามีคุยเรื่องอะไรใช่จนกระทั่งพี่บอกว่าเนี่ยเป็นพิธีกรแล้วก้มเนี่ย
ครับ คุยเรื่องอะไร เออ
เจอปัญหาเราก็เอาแล้วหมายถึงว่า
เออ
เป็นปัญหาเหมือนเราเลยที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เออ เออเออ
พอพี่บอกว่ามันมี Bevita
อืม
ที่มาช่วยได้แล้วก็ช่วยเรื่องตรงกลางด้วยเพราะตรงข้างหน้าเนี่ยมันพอมีวิธีอื่นที่เราเราเราพอรู้มาแต่พอตรงกลางเนี่ยเออก็เลยแบบสนใจเลยแบบหูผึ่งเลยตอนนั้นครับ
อืม เออ เออ แปลว่าตอนนั้นได้เห็นหมอในรายการด้วยสิใช่ไหมเพราะหมอโบนัสก็ออกด้วย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็อธิบายว่าแค่ zinc ไบโอตินมันไม่พอ
ใช่ใช่
เพราะว่าการที่คุณจะ maintain ให้ผมแข็งแรงหยุดร่วงแล้วก็กลับมาแข็งแรงเนี่ยหรือว่าเกิดใหม่ด้วยซ้ำเนี่ยมันจะต้องมีส่วนประกอบสำคัญผสมเยอะมาก
ซึ่งวันนั้นคุณหมอบอกว่ามี ยี่สิบสอง ชนิดใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าโอ้โห
ใช่
รวมมาได้ถึง ยี่สิบสอง แล้วเราก็
อืม
กินเข้าไปเนี่ยวันละเม็ดก็เพียงพออะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะตอบโจทย์ชีวิตเราเพราะว่า
เออ
ยิ่งช่วงหลังเนี่ยผมมีเป็นสอนหนังสือด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เรียนปริญญาเอกด้วยแล้วก็ทำเพจเป็น
ครับ อืม
เอ็ม ซี เนี่ย
อืม
พักผ่อนน้อย
เครียดด้วย
ใช่ครับก็คือแบบเครียดเรื่องเรียนใช่ไหมครับแล้วก็นอนเต็มที่ก็วันละ
เออ เออ
สี่ถึงห้า ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับใช่
อืม ผมก็จะร่วงนะ
ใช่ครับก็
ใช่ไหมครับ
โดนทักเรื่อยๆก่อนหน้าที่จะกิน Bevita ว่าอายุเนี่ยมาแล้วนะอาการครับ
อ่ะ ก็แต่ดูจนจบเลย
ใช่
แล้วสั่งซื้อ
ซื้อเลยซื้อซื้อตอนตอนนั้นเลยครับเพราะรู้สึกว่า
เออ เออ
อ่ะอันที่หนึ่งคือแบบเชื่อพี่ woody อยู่แล้วเพราะเหมือนกับว่ารู้จักใช่ไหมครับว่าพี่
ครับ อืม
woody แบบน่าจะเจอไฟในการทำรายการเนี่ยเยอะกว่าผมแบบเป็นสิบเท่าแน่ๆแต่ว่ายังสามารถที่จะทำให้กินอันเนี้ยแล้วแล้วผมตรงกลางเนี่ยกลับมาได้
มาก มาก อืม อืม
ก็ inspire เราเลยว่าอืมเชื่อมั่นเลยว่าอันนี้แหละที่น่าลอง
ครับ
ครับ
และและถามต่อแล้วผลลัพธ์ที่ได้หลังจากที่ทานมันเป็นยังไงพี่พี่อยากรู้
อันที่หนึ่งเลยเนี่ยที่พี่บอกไว้ในรายการว่าผมมันจะร่วงน้อยลงตามท่ออันนี้ก็อันนี้ลองสังเกตเหมือนกันว่ามันน้อยลงไหมอ่าเพราะว่าก่อนหน้าที่จะจะทานเนี่ยก็โกยบ่อยอ่ะอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็
อืม เออ อืม <laughs>
ซึ่งมันสะเทือนใจนะ
ใช่
เวลาเราไปแบบตามห้อง
เสียมันจะเสียเซลล์มากอืม
ใช่แล้วก็ว่าโหผมเราร่วงเยอะขนาดนี้เลยเหรอนี่ยังไม่นับว่าปกติชีวิตประจำวันมันจะร่วงขนาดไหนใช่ไหมครับมันเริ่มน้อยลงอันเนี้ยน้อยลงจริงๆ
อืม ครับ อืม
อ่าที่เห็นตามเราเก็บตามร้านห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มถามคนแต่อันนี้คนใกล้ตัวนะเขาก็จะแต่เราก็ไม่ชัวร์หรอกเพราะว่าคนใกล้ตัวเราอ่ะเขาก็จะเห็นเราบ่อยไงเขาก็จะแบบ
อืม เออ เออ
เออก็ดีขึ้นเลยแต่ว่าอันที่ test ที่ผมอยาก test เลยอ่ะคือช่างตัดผม
เออ
อ่าช่างตัดผมเนี่ยเราจะเจอเขาประมาณสักเดือนละครั้ง
อ่า
อ่าสองเดือนครั้งใช่ไหมครับอันเนี้ยอยาก
เออ
test เลยเราไม่ได้บอกเขา
เออ
ว่าเราทาน Bevita
เออ
เขาทักเองเราก็ลองดูเขาบอกว่าทำไมผมเยอะขึ้นนะ
เขาบอกว่า อ่า
อ่าเขาบอกรู้สึกว่าผมแข็งแรงขึ้น
เออเออ
เวลาเซตเวลาอะไรเราเนี่ยแบบไม่ไม่เป็นปัญหา
เออ เออ
ไม่แบบเฮ้ยเห็นเป็นไข่ดาวชัดๆเหมือนสมัยก่อนเนี่ยครับ
เออ เออ
ก็กินกินอย่างต่อเนื่องใช่แล้วก็แบบเขาก็ทักมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อ่ะคนที่เราไป
เออ
test ที่เป็นช่างตัดผมเนี่ยอันเนี้ย
เออ
เชื่อได้แหละ
ใช่
ซึ่งเป็นช่างตัดผมที่ที่ที่ตัดกันมานานนะครับเป็นเป็นสิบปีเขาคงไม่คือเขาคงไม่ได้แบบมาอวยเราอะหมายถึงว่าอวยว่าเอ้ยผมเพื่อให้เรามาตัดผมกับเขา
อืม เออ เพราะคนจะมองข้ามความสำคัญของผมที่แข็งแรง
ครับ
เพราะผมที่แข็งแรงถ้าคนที่เป็นช่างเนี่ยเขาจะดูเขาจะรู้เลย
อืม
ว่ามันจะแข็งตัว มันจะไม่อ่อนแอ และเส้นเนี่ยมันจะหนา มันจะไม่บาง
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อมันมีสารอาหาร
อืม
มันเหมือนกับว่าเราให้อาหารเขาดีเนี่ยเขาก็จะออกมาดีถูกปะ
อ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราแค่ทาเธออะไรเงี้ยมันจะเป็นแค่ภายนอก
อืม
มันจะสู้แบบว่าจากภายในไม่ได้ ช่างผมพี่ก็เหมือนกัน
อืม ครับ
พี่ก็ไม่ได้บอก และเหมือนกันเลย
อืม ฮะ
พี่ woody ครับ ทำไมผมมัน มันหนาขึ้นแล้วแบบมันแข็งแรงมากเลย มันดูแบบว่าพี่ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นเพิ่งทำ Bevita ใหม่ๆแล้วก็ไม่ได้บอกช่างไม่ได้บอกใคร
ครับ อ่า
ก็เหมือน เหมือนคุณเป๊ะๆเลย พี่ก็ได้ผลลัพธ์แบบนั้น แล้วพี่รู้สึกเออ ดีที่มาถูกทาง เพราะว่าพอผมแข็งแรงอ่ะ
อืม
มันก็จะร่วงน้อยลง แล้วมันก็จะอยู่ทน แล้วมันก็จะไม่ร่วง เออ
เพราะก่อนกิน Bevita เนี่ยเวลาทำผมเนี่ยนะพอเขาเอาถือไดร์มาเนี่ยเราใจเราเสียแล้วว่า
ใช่ใช่
พอลงทีเนี่ยผมเราหรือว่าเวลาเขาแบบเขาจะชอบดึงท่านี้กันนะใช่
ใช่ เออเออใช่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 
เราก็แบบอย่าดึงแรงอย่าดึงแรงอะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นก็คือเขาก็จะดึงอะไรของเขาไปแล้วเพราะเขาไม่เขาไม่ได้รู้กับเราเนาะว่าแบบอะไรเงี้ยครับ
เออ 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 พี่สรุปอย่างนี้ได้ไหมว่าความมั่นใจที่มันเสียไปมันกลับคืนมา
ใช่ใช่เลยครับพี่woody เพราะว่า
อันนี้สำคัญมากนะ นี่พี่บอกเลยพี่พี่มองหัวของคุณและพี่เห็นภาพ before ก่อนหน้านี้
ครับ
มันเหมือนคนละคนเลย มันเหมือนชีวิตเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่พี่เห็นภาพเนี่ย
ซึ่ง ครับ
มันค่อนข้างหนักพอสมควร
ครับ
และพี่กำลังนั่งคิดว่าถ้าวันนั้นแบบคุณไม่ได้ดูรายการไม่ได้เจอ Bevita เนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้สภาพผมคุณจะเป็นยังไงนะ
ผมว่าคงไปกว่านี้แบบเยอะมากแล้วครับ
โอ
ใช่
้
เพราะว่าอย่างคุณพ่อเนี่ยในวัยที่เท่ากันเนี่ยก็คือไปหมดแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็คือไม่ไม่เหลือสภาพเป็นแบบก็คือผมบางด้านด้านไข่ดาวเนี่ยคือไข่ดาวทั้งหมดเนี่ยครับ
อืม เออ เออ มันต้องเมนเทนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ และสภาพผมเมื่อมันมีอาหารที่ดีเนี่ย
อืม ครับ
ระบบนิเวศมันก็จะดีขึ้น และเมื่อระบบนิเวศมันก็จะดีขึ้น มันก็จะเหมือนกับมันคุยกันอะผมมันจะคุยกันแล้วมันก็จะมันก็จะเริ่มแข็งแรง
ครับ
และและสิ่งที่คุณทำทุกวันเหมือนกับเราทาครีมที่หน้าทุกวัน หน้ามันก็จะเนียนขึ้นเนียนขึ้น
ฮะ
แล้วมันจะเนียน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 จนวันหนึ่งแบบไปทำอะไรกับหน้ามาวะอะไรเงี้ย ของพี่เรื่องผมเคยเลยไปที่พี่ภูมิใจที่สุดก็คือ
ครับ
คนทักมาบอกว่าทำไมหน้าเด็กลง พี่ก็สงสัยว่า เอ๊ะ พี่ทาครีมอะไรหรือว่าคอลลาเจนนี่พี่กินหรือเปล่า แล้วพี่ลืมไปว่าพี่ก็กิน
ครับ
Bevita ทุกวันใช่ปะ
อ่า
ปรากฏว่าเพื่อนพี่ในวงการเขาบอกมึงรู้ไหมว่าทำไมมึงหน้าเด็ก
ครับ
เพราะว่ามึงไว้ผมยาว แล้วมึงเซ็ตทรงได้
อ่า อืม
แต่ก่อนหน้าเนี้ยมึงทำไม่ได้
ทำไม่ได้เลยใช่ไหม
ซึ่งซึ่งสามสี่ปีที่ผ่านมา ถ้าคุณได้ติดตามพี่จะไว้ผม
ครับ
เสมอหัวคือทรงเกรียนเลยอะ
อ่า
เออให้มันแนบหัวสั้นเลย
ผ่อนสั้นเลยครับ
เพราะว่าบางทีมันจะมองไม่ออกว่าเป็นหัวล้านไง
ครับ อ่า
เออแต่ตอนนี้พอมันมีผมปุ๊บแล้วเราทำผมได้เราก็จะรู้สึกเออ มั่นใจมากแบบทำผมทรงอะไรก็ได้ แล้วมันก็จะดูเด็กลงมันจะดูเด็กลงนะโอ๊ต
ใช่ คือต้องบอกว่าตัดสินใจถูกที่ซื้อแล้วก็อย่างที่พี่ woody บอกเมื่อกี้เลยว่า เออ คือตอนนั้นคือซื้อเลยเพราะไม่อยากช้าแม้แต่วันเดียว ตอนแรกยังนึกว่าแบบจะมาที่นี่เลยแบบขอขอสักสักกระปุกหนึ่งเอาไปเลยได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะไม่อยากช้าเลย เพราะว่ากลัวว่ามันจะยิ่งไปกันใหญ่อย่างเงี้ยครับซึ่งพอยิ่งกินต่อเนื่องมาเนี่ย
เออ อืม ครับ
กินตลอดนะครับหกเดือน อันนี้คือประมาณหกเดือนที่กินมา
ก้มให้พี่ดูนิดนึงได้ไหม
ประมาณนี้
ว้าว นี่ มันเป็นแบบ Amazing มากเลยทุกๆคนจากภาพที่เราเห็นก่อนหน้านี้มาดูวันนี้
ครับ
กินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับคุณ
อ่าครับ
คุณต้องกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วคุณก็จะได้ไม่ต้องมาเผชิญกับปัญหาในอนาคต เพราะหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าแค่คุณกินวิตามินผมมันเหมือนกับว่า
ครับ
พอสังคมมันมีความรู้มากขึ้นนะครับเราได้รับความรู้มากขึ้นว่ามันไม่ใช่แค่กินไบโอตินหรือว่าซิงค์อะ
ครับ อืม
พอทำ Bevita เราก็รู้ว่าอ๋อพอมันไปกินต่อเนื่องมากขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน
เพราะว่าตอนตอนที่ผมกินซิงค์ก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้ดีขึ้นถ้าเทียบกันในระยะเวลาเท่ากันเนี่ยกิน
อืม
Bevita ในหกเดือนเนี่ย
เออ
เห็นเลยว่าผมดีขึ้นแล้วก็มีคนทักใช่ครับ
อืม สุดท้ายอยากจะให้โอ๊ตฝากหน่อยนะครับสำหรับคนที่กำลังค้นหาตัวเองหน่อยดีกว่า แบบการทำงานเพราะว่าโอ๊ตได้มีโอกาสผ่านหลายอย่างมา วันนี้สำหรับคนที่กำลังจะค้นหาตัวเองอยู่เนี่ยอยากจะบอกเขาว่าอะไร
เอ่ออย่างแรกเลยเนี่ยอยากขอบคุณพี่ woody ก่อนเพราะว่าพี่ woody เนี่ยนอกจากเป็นอาจารย์แล้วนะในเทอม
ครับ
master นะตั้งแต่ที่เราทำงานด้วยกันมาใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าพี่ woody ให้พลังตั้งแต่วันนั้นน่ะจนถึงวันนี้
ครับ
แม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็รู้สึกว่าอย่างที่พี่
อืม
woody บอกเลยอย่างการรับมือกับคำวิจารณ์หรือว่ากระแสที่มีเนี่ยโหตอนนั้นเกิดมาคุยเนี่ยน่าจะเป็นรายการที่โดนด่าเยอะที่สุดแล้วมั้งจนถึงวันนี้พี่ woody ก็ยังอยู่ในวงการแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาตลอดแต่ก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นพลังนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เอาไปบอกน้องๆรุ่นใหม่ที่ได้เจอก็ถ่ายทอดไปว่าคือถ้าเราทำอยู่ในอยู่ในวงการนี้ถ้าเรามั่นใจว่าคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยมีคุณภาพนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำดีที่สุดแล้วอะที่เราทำได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรหมายถึงว่ารับคำวิจารณ์เราก็เอาไปพัฒนาเพราะว่าคนเราก็พัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆใช่ไหมครับก็อย่าหยุดทำฝึกฝนแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเราต้องทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเหมือนกินวิตามินโยงมาได้เนาะ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
<laughs> โยเก่งโยเก่งมากแต่มันคือมันคือสัจธรรมของชีวิตนะ ก็ต้องทำไปเรื่อย
ก็จะบอกน้องๆที่สอนหนังสืออยู่ว่า พันคลิปอ่ะมันจะได้สักคลิปหนึ่งที่ที่แบบเนี่ย
ๆใช่
พรีเมียมแล้วคนพูดถึงไวรัลอย่างเงี้ยครับก็ต้องทำไปเรื่อย
ใช่ แล้วพอคุณได้สิ่งนั้นคุณก็จะได้เรียนรู้อะไรที่มันยิ่งใหญ่และประตูบานต่อไปก็จะเปิด
ๆใช่ครับ
ใช่แต่ละคนเนี่ยโอกาสจะไม่เหมือนกันแต่ต้องอดทน มีความมั่นใจว่าสิ่งที่ทำถูกและเดินไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวประตูบานแรกมันก็จะเปิด แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่เปิดสักทีแปลว่าเราอาจจะต้องปรับท่าอะไรบางอย่าง จนกระทั่งมันเปิดออกไป
ครับ
จนกระทั่งมันแง้ม
แล้วก็เจอพอดี
ภูมิใจมากเลยน้องคนนี้
ขอบคุณอีกทีครับแล้วก็ค้างไว้ <laughs>
<laughs>
วันนี้นะครับในรอบ สิบสี่ ปีที่ได้มาเจอกับพี่ woody ครั้งหนึ่งก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะปกติอ่ะก็จริงๆเคยรับพลังจากพี่ woody เนาะตั้งแต่เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็รับพลังจากพี่ woody มาเรื่อยๆตามรายการทีวีเนาะแล้วก็หลังๆก็คือ YouTube และเปิดดูคลิปพี่ woody วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอกับพี่ woody แบบตัวเป็นๆนะได้รับพลังนะครับแล้วก็ ครั้งครั้งที่หนึ่งเนี่ยเคยให้ชีวิตเราเรื่องการทำงานใช่ไหมครับวันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องผมนะซึ่งจริงๆก็เกี่ยวข้องกับการทำงานด้วยแล้วก็โอ้วันนี้ฟังแล้วมีกำลังใจในการทาน Bevita ต่อนะครับว่าผมเราจะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่หลังจากนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ